สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคน วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องคำเป็นคำตายกันค่ะ คำเป็นคำตายดูง่ายไม่ยาก เดี๋ยวคุณครูจะพาเด็กๆไปดูลักษณะของคำเป็นกันก่อนนะคะ ว่าคำเป็นมีลักษณะอย่างไร คำเป็นมีลักษณะดังนี้ค่ะ คำเป็นคือคำที่ประสมด้วยสระเสียงยาวในมาตรากอกา เช่น อารี ปลาทู โมโห คำเป็นคือคำที่มีตัวสะกดในมาตรากง กล กม เกย และเกวค่ะ เช่นคำว่าสร้อย กางเกง แมวเหมียว และคำเป็นคือคำที่ประสมด้วยสระเสียงสั้น อำ ไอ ไอ เอา เช่นคำว่าเครา กำไล ใบไม้ ค่ะ และนี่ก็คือลักษณะของคำเป็นค่ะ ดูง่ายไม่ยากเลยใช่ไหมคะเด็กๆ ต่อไปเราไปดูตัวอย่างของคำเป็นกันค่ะ เช่น ซออู้ ท่าเรือ เคหา ราตรี หิ่งห้อย โป๊ยเซียน ออมสิน ดาวเทียมไทยคม สำเภา น้ำเต้า เฝ้าไข้ ลำไย และนี่ก็คือลักษณะของคำเป็นค่ะ เด็กๆ ลองเอาพยัญชนะต้นตัวอื่น มาผสมคำให้อยู่ในลักษณะของคำเป็นดูนะคะ ต่อไปเรามาดูตัวอย่างประโยคที่มีคำเป็นทุกคำค่ะ เช่น วันสงกรานต์เป็นวันขึ้นปีใหม่ของไทยในสมัยก่อน ดวงดาวส่องแสงแพรวพราวในยามราตรี เราไม่จำเป็นต้องซื้อของเล่นที่มีราคาแพง ต่อไปเรามาดูลักษณะของคำตายกันค่ะ คำตายมีลักษณะดังนี้ค่ะ คำตายคือคำที่ประสมด้วยสระเสียงสั้น ในมาตรากอกา ยกเว้น อำ ไอ ไอ เอา เช่นคำว่า โต๊ะ กระทะ เอะอะ และคำตายคือคำที่มีตัวสะกดในมาตรากก กด กบ เช่นคำว่า นักโทษ เข็ดหลาบ เมฆหมอก ค่ะ และนี่ก็คือลักษณะของคำตายค่ะ ดูง่ายไม่ยากเลยใช่ไหมคะเด็กๆ เรามาดูตัวอย่างคำตายกันค่ะ เช่น โป๊ะ พลุ สุริยะ มะกอก วิทยุ สับปะรด ต่อไปเราไปดูตัวอย่างประโยคที่มีคำตายกันค่ะ เช่น โปรดเถิดมนุษย์ หยุดทำลายโลกกันเสียที สุนัขเป็นสัตว์ที่ฉลาดมาก นุชเก็บดอกกุหลาบไปปักแจกัน นี่ก็คือลักษณะประโยคที่มีคำตายค่ะ เด็กๆก็ลองเอาคำตายคำอื่น มาฝึกแต่งประโยคให้มีความหมายดูนะคะ เมื่อเด็กๆรู้จักลักษณะของคำเป็นและคำตายแล้ว เรามาสรุปความรู้พร้อมๆกันนะคะเด็กๆ คำเป็น คำตาย จำแนกตามเสียงสระ และตัวสะกด ซึ่งเป็นหลักเกณฑ์สำคัญในการผันอักษร ครั้งต่อไปเราก็จะมาเรียนเรื่องการผันอักษรค่ะ เด็กๆก็เข้ามาทบทวนคำเป็นและคำตายบ่อยๆนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ